วังบัวแดง พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติ จัดการน้ำชุมชน ตามแนวพระราชดำริ วังบัวแดง จังหวัดหนองคาย เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามเติบนะฮะ
สวัสดีครับ
มาตื่นไปเนี่ย
เป็นแล้ว
โอ้ เต้ คือบ่สวัสดีพร้อมกันเนาะเอ้า
วันนี้สิพาไปเบิ่งดอกบัว
ดอกบัวไส
ถ้ามันสิมีบ่มี
เออ เต้มันมีแล้วบ่มี โอ้ย หนาวบ่หนาวน่ะ
นะ เอาเอาแม่
บ่ มีการจูงแขนเขาอีก ระวังเด้ โอ้ย ใส่แล้วดอกบัวบ่เห็นมี
ไป
อืม
มองนี้ก็กินได้สะพานผม ลมมันไปบ่ได้มันอันตรายลมมันสะท้าน
เปิ้อ
บ่มีของน้ำ
ผู้ใดจูงผู้ใดคนน่ะ งามแท้ว่ะ จอดจอด เอ้า บ่กล้าขึ้นเด้อนี่
โอ้ ดอกบัวก็มีแต่ต้น
ดังๆ
ใส่อ่านดอกบัวคือบ่มี เออ บ่มีคือบ่มีหาบอกไว้
เอาระวังจระเข้เด้อสองคน หันหน้ามาดู ย้านบ่ดอกบัว บ่เห็นจักดอกแน่
เออ ดอกบัวบ่เห็นดอก
เอ้ามันคือบ่มันบ่มีติ พายเรือเป็นไหมยัง จะพายเรือได้ปะ
แต่เนี่ย ไปบ่ได้ ลง
โอ้หนาวอะ ไปหาหม้องใหม่เบิ่งเผื่อมันมีไป
ไม่เอา
โอ้หนาวกว่างถ้ามีดอกบัวนี่สุดยอดแล้ว
ยืนอยู่หันไปกับแม่
บอกเขาคืนครับเป็นบ่ล่ะ
บอกแล้ว
เออ บอกเชื่ออย่างนี้เนาะ
ยัง
ย่าเอาว่า
พายงาม พายเรือเด้อ จะพายเรือได้บ่ งามแท้ว่ะโอ้เสียดายบ่มีดอกบัวเนาะ จึงอยากกี่ตัว เลย แล่นได้ไหมเนี่ย แล่นได้ไหม เอาขนาดแล่นได้ด้วยเนี่ย เอาคือคือเจ้าที่ยัก ขับคันสีเหลืองๆนี่ไหม โอ้โหสะพาน พาไปใส่เนาะบัดนี้ ไป มีฮอตบอลโอ้ย บอล ยากไปเก็บบอลมาต้มกิน
มาแล้วนะ
โอ้ย
แล่นเนี่ย
ยังเร็วมันขอไปก้อนโตละ คือการบอกมือย่างไวๆฉัน ว้ายไกลแท้
ไปแล้วไงวะ ไม่จีขี้หลัง
ขี่หลังบอก ไว้บ่ล่ะ
เอ้ยชวนเขาขี่หลังฉันบ่เบิ่งเนาะ
ขี่หลังไว้บ่
เออ
ผู้ใดจะขี่หลังไปกันเนี่ย
ไป
ยาวเลยแหละ ยาว
บอกเขาขี่หลังว่าฉัน ตอนตะกี้กับน้องน้ำเนี่ยขี่หลังเขาตอนนี้ผู้สาวไหมสาวเฟิร์สเนี่ยบอกให้ขี่หลังเจ้าของเออ ว้าย เนี่ย
แต่ว่า
ไปบ่ไปได้แต่ย้านเนาะ จะไปตกน้ำติ
เคยมา
ไม่ มันคนชอบไปแล้วบ่
ขึ้นไปแล้ว
ว้ายช่วยค่อยๆไปเด้อ เออมันดีมันมันไม่อยู่ เอ้ยอยู่ตรงนั้นแหละ ขี่ยัดตกน้ำเฮ็ดจังไดฮะ ถ้าตกน้ำนี่เฮ็ดหยังไผเชื่อผู้สาวตกน้ำเฮ็ดจังได
บ่ตกดอกมันมีบังจับอยู่
เด้ จักผู้ใดสิซอยไผในตกน้ำนี่เนาะ
มื่อนี้เอาซ้ำนี้ก่อน มื้อหน้าสิพาไปเบิ่งดอกบัวไหม ดอกไม้
มื้อนี้คิดตัวเขามาบ่หรือจังไดฮะตัวเขามาติ
เออเขามา
โว้ตัวจับแขนเขาเอาถ่ายหันเดี๋ยวแม่สิถ่ายรูปกัน
หลวงว่า
เอาไว้ส่ำนี้เด้อ เอฟ ซี ทุกคน
เอาไว้ซ้ำนี้เด้อ เอฟ ซี ทุกคน
อืมถึกอันที่ยากตัวแล้วบ่มีดอกบัวซ้ำไปหม้องใหม่หม้องใหม่อยู่ไสแล้วบัดนี้
อยู่ไส
เคยไปบ่ล่ะหม้องใหม่
ฟังไหม
เออ
นี่แหละ